ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ผม F borntoDev นะครับ จะมาลองให้ AI ช่วยเขียนโค้ดทั้งหมด แล้วก็นอกจากนั้นนะครับ จะพาไปทำ Documentation ให้เราด้วยนั่นเองครับ ซึ่งเครื่องมือที่จะใช้ในการทำ Document แล้วก็เขียนโค้ดในวันนี้นะครับ ก็จะมีอยู่ 2 ตัวด้วยกันนะครับ นั่นคือ AI สุดเจ๋งอย่าง Github Copilot และตัวใหม่นะครับ ก็คือ Github Copilot Lab นั่นเองครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ไป
borntoDev
โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นทำความเข้าใจตัว Github Copilot และ Github Copilot Lab กันแบบไวๆกันก่อนดีกว่าครับ ซึ่งเจ้าตัว Github Copilot เนี่ยหลายๆคนก็รู้จักกันมาแล้วนะครับ ว่ามันเป็น AI สุดเจ๋งนะครับ ที่มาช่วยในการเขียนโค้ดเป็น Copilot ให้เรานั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัว Github Copilot Lab นะครับ ตัวนี้จะเป็น extension ตัวหนึ่งที่อยู่ในตัว VS Code นะครับ ซึ่งความสามารถของมันเนี่ยก็จะช่วยในการอธิบายโค้ดต่างๆนะครับ ให้เราเข้าใจได้ง่ายๆ เพียงแค่เราไฮไลท์โค้ดนะครับ แล้วก็กด Ask Copilot ตรงนี้มันก็จะขึ้นคำอธิบายมาให้แล้วนั่นเองครับ และฟีเจอร์ที่ 2 ที่เด็ดๆของเจ้าตัว Github Copilot Lab ตัวนี้นะครับ ก็คือมันสามารถแปลงโค้ดจากภาษาหนึ่งไปเป็นอีกภาษาหนึ่งได้นะครับ ไม่ว่าคุณจะเขียนพวก Python นะครับ แล้วต้องการรู้ว่าฟังก์ชันนี้ในตัวภาษา Go หรือว่าภาษา JavaScript นะครับ มันมีการใช้งานยังไง มี syntax ยังไงนะครับ ก็สามารถ Ask Copilot ได้เหมือนกันนะครับ ในตัว Github Copilot Lab นั่นเองครับ และจากที่เราได้เห็นกันมาแล้วนะครับ ว่าตัว Github Copilot ที่มีความสามารถในการ generate code comment code มาตามคำสั่งนะครับ มันค่อนข้างที่จะมีความสามารถที่เจ๋งเลยทีเดียวใช่ไหมครับ ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยครับสาเหตุที่มันมีความสามารถที่เจ๋งอย่างนี้ เพราะว่ามันมี AI ที่ชื่อว่า Codex นะครับ เป็นตัว AI ที่ใช้ในการ generate code จากตัวภาษามนุษย์นะครับ หรือว่าตัวนี้เป็น NLP นั่นเองนะครับ ซึ่งความสามารถของตัวนี้แน่นอนครับ มันสามารถใช้กับภาษาไทยได้อีกด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งมันก็เลยจะเป็นเหตุผลที่เราสามารถเอามาช่วยในการเขียนโค้ดได้นะครับ แล้วก็เอามาช่วยในการทำ documentation ได้เหมือนกันนั่นเองครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูdemo กันดีกว่าครับ ว่าเวลาที่เราจะใช้ทั้งตัว Github Copilot Lab แล้วก็ตัว GitHub Copilot นี้นะครับ ในการเขียนโค้ดจริง ๆ ของเราเนี่ย มันจะทำยังไงได้บ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองดูตัวอย่างการ demo ของเรากันดีกว่าครับ โดยในที่นี้ผมจะสร้างตัวโฟลเดอร์ขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ ในการทำเป็นโปรแกรมง่ายๆอย่างตัวหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นโปรแกรมในการเข้ารหัสนะครับ โดยการเข้ารหัสตัวนี้เราจะใช้วิธีการ shift ตัวอักษรไปนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าคำของเราเนี่ยขึ้นต้นด้วยตัว A หรือว่ามีสระเป็นตัว A B C อย่างนี้นะครับ มันก็จะเลื่อนไปตามตัวเลขที่เรากำหนดนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาสร้างโฟลเดอร์กันก่อนนะครับ ตรงนี้จะเป็น demo นะครับ แล้วก็เป็น encrypt นะครับ encrypt ก็คือการเข้ารหัสนะครับ เมื่อเราสร้างตัวโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า demo encrypt มาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็ขอ cd เข้าไปที่โฟลเดอร์ตัว demo encrypt นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเปิดตัว VS Code ขึ้นมานะครับ แล้วก็ลองทำการสร้างไฟล์โปรเจกต์ขึ้นมาสักตัวหนึ่งนะครับ ในที่นี้จะเป็นฟังก์ชันง่ายๆนะครับ แล้วก็ผมก็ขอใช้เป็นภาษา Python นะครับ ขอตั้งชื่อไฟล์ว่าเป็น main.py นะครับ ฟังก์ชันนี้ทำอะไร ฟังก์ชันนี้นะครับ ก็จะทำการเข้ารหัสข้อมูลหรือว่า string ต่างๆ ที่เรารับเข้ามานะครับ โดยในที่นี้เราจะเริ่มจากการที่จะใส่คอมเมนต์ให้มันนะครับ บอกว่าฟังก์ชันนี้คืออะไรนะครับ โอเคครับ ตัวฟังก์ชันของเราเนี่ยเราจะใช้เป็นฟังก์ชัน encrypt string โดยใช้การ shift ตัวอักษรไปนะครับ ซึ่งในที่นี้มันก็จะทำการ generate ตัวชื่อฟังก์ชันมาให้นะครับ ชื่อว่า encrypt นะครับ ใน Python เนี่ยก็จะใช้คำสั่ง def นะครับ ก็คือในการสร้างฟังก์ชันนะครับ จะเห็นได้ว่ามันรับพารามิเตอร์มา 2 ตัว นั่นก็คือ string แล้วก็ตัว shift นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูว่าถ้าเกิดว่าโอเค ฟังก์ชันที่เราสนใจแล้วครับ เราก็สามารถกดแท็บไปได้เลยนะครับโอเค หลังจากนั้นเราก็รอดูสักนิดนะครับว่ามันจะ generate อะไรมาให้นะครับ ในส่วนนี้นะครับ เจ้า GitHub Copilot เนี่ยมันก็เป็นเครื่องมือเครื่องมือหนึ่งนะครับ ซึ่งเครื่องมือเนี่ยมันก็เหมือนกับพวกปากกาดินสอนะครับ มันก็คือ อยู่ที่ว่าเราจะใช้งานมันยังไงนะครับ เราจะใช้เครื่องมือนี้ยังไงนะครับ แล้วก็ตรงนี้เราก็ต้องมาดูว่าโค้ดที่มันให้มาครับถูกต้องไหมนะครับ เราก็มาทำการตรวจสอบดูว่าใช้ได้หรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ชอบ คำตอบที่มันแนะนำมาให้นะครับ เราก็สามารถกด Ctrl Enter นะครับ เพื่อที่จะให้มัน synthesis หรือว่า generate ตัวคำตอบอื่นๆ หรือ solution อื่นๆ ขึ้นมาให้นะครับ ทางด้านขวามือนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามีหลาย solution เลยนะครับ เขียนได้หลายแบบ ตรงนี้เราก็สามารถเลือกใช้ให้เหมาะกับโปรเจกต์ของเราได้นั่นเองครับ ต่อมานะครับ ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเอ้ยฟังก์ชันนี้เขียนแบบนี้เราโอเคกับแบบนี้นะครับ เราก็สามารถกด accept solution มาได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่ามันสร้างตัว string เปล่าๆขึ้นมา 1 ตัวนะครับ โดยใช้ชื่อว่า cipher นะครับ ซึ่งถามว่าไอตัวโค้ดพวกนี้เนี่ยมันไปเอามาจากไหนนะครับ ก็คือมันไปเอาจากตัว GitHub repository ที่เป็น public นะครับ หรือว่าข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตนะครับ มาเสิร์ฟให้เรานั่นเองนะครับ เพียงแค่เราเนี่ยใส่บริบทหรือว่า context ต่างๆ ให้มันนะครับ มันก็จะพยายามไปหาไปเรียนรู้มาจากตัวบริบทที่เราได้ใส่ให้มันนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราได้ทำการสร้างฟังก์ชันขึ้นมาแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ เราก็ต้องทำการเรียกใช้งานฟังก์ชันใช่ไหมครับ อันนี้มันแนะนำเป็นตัวฟังก์ชันอีกตัวหนึ่งที่ชื่อว่า decrypt นะครับ เดี๋ยวในตอนนี้เราจะใช้แค่ตัว encrypt ก็พอนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าเอ้ยเราต้องการรับ input เข้ามาเนี่ย เราสามารถ provide ตัว context หรือตัวบริบทของมันยังไงได้บ้างนะครับ แล้วก็ใส่เป็น input string เข้าไปนะครับ โอเค มันก็จะทำการช่วยแนะนำมาให้นะครับ ว่าเวลารับ input เนี่ยจะต้องใช้คำสั่งอะไรประมาณไหนนะครับ พร้อมกับ wording นิดๆหน่อยๆนะครับว่า เอ๊ะตอนที่เรารับ input เนี่ยเราก็ต้องบอกผู้ใช้ด้วยว่า เอ๊ะตรงนี้เนี่ยมันต้องใส่ enter string เข้ามานะ และต่อมานะครับเรารับตัว input ที่เป็น text มาแล้วนะครับ ต่อมาเราก็ต้องมารับ input ที่เป็น shift หรือว่าตัวเลขนะครับที่จะให้มันเลื่อนไปกี่ตำแหน่งนะครับ ตรงนี้เราก็รับตัว int input ที่เป็น shift ขึ้นมานะครับ แล้วก็ทำการกด enter ไป หลังจากนั้นเราก็ทำการ print แสดงผลลัพธ์ที่มันได้ทำการเข้ารหัสออกมาแล้วนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นการ print encrypt นะครับ ตัว string ออกมานะครับ อยู่ในฟังก์ชันตัว encrypt นั่นเองนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถกด run ดูได้เลยนะครับ ตัวแรกนะครับมันก็จะให้ใส่ตัว string เข้าไปนะครับ ในที่นี้ก็เป็น borntoDev แล้วกันนะครับ แล้วก็ enter เข้าไป แล้วมันเลื่อนไปกี่ตำแหน่งนะครับ อันนี้เป็น 1ตำแหน่งก่อนแล้วกันนะครับ โอเค ปุ๊บปุ๊บ จะเห็นได้ว่าตัวที่มัน encrypt หรือว่าเข้ารหัสไปแล้วนะครับ ก็จะเป็น CPSO ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นอาจจะเห็นได้ว่าตัว B นะครับ มันก็จะเลื่อนเป็นตัว C 1ตำแหน่งไปนะครับ O ก็จะเป็นตัว P นั่นเองนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นหลักการในการ shift ตัวเข้ารหัสแบบง่ายๆ นั่นเองนะครับ โอเคครับ ก่อนที่เราจะไปดูว่า AI เนี่ยมันใช้ในการเขียน Document ยังไงได้บ้างนะครับ เรามาทำความเข้าใจก่อนว่าเหล่า Developer อย่างเราเนี่ยทำไมถึงต้องเขียน Doc กันด้วยนะครับ สาเหตุง่ายๆครับ เวลาที่เราไม่ได้เขียนโค้ดไปนานๆ เราก็อาจจะเริ่มรู้สึกว่า เอ้ย โปรเจกต์เนี้ยมันใช้งานยังไง แล้วก็มันต้องติดตั้งอะไรบ้าง ต้องการสภาพแวดล้อมแบบไหนใช่ไหมครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือว่าเวลาที่เราต้องการทำงานเป็นทีม หรือว่าต้องการส่งโปรเจกต์ตัวนี้นะครับให้กับคนอื่นช่วย contributor ต่อนะครับ ตัว Document ตัวนี้นะครับ มันก็จะช่วยเป็นใบเบิกทางนะครับ ให้ตัวโปรเจกต์ของเราเนี่ยสามารถเข้าถึงได้ง่าย ใช้งานได้ง่ายนะครับ เราก็จะมีคนที่มาช่วยในการพัฒนาตัวโปรเจกต์ของเราเนี่ยให้ดีได้ยิ่งขึ้นนั่นเองครับ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันดีกว่าครับว่าเราจะใช้ GitHub Copilot และ GitHub Copilot Lab ในการสร้าง Documentation กับตัวโปรเจกต์ของเราได้ยังไงได้บ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันครับ โอเค อันนี้ผมได้ทำการสร้างตัว repository เปล่าๆขึ้นมาตัวหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ขอ copy คำสั่งตัว create repository นะครับ ตรงนี้ไปนะครับ แล้วก็ไปในส่วนของ command terminal ของผมนะครับ แล้วก็ทำการ paste นะครับคำสั่งตรงนี้มานะครับ จะเห็นได้ว่ามีไฟล์ Readme ขึ้นมาแล้วนะครับ ที่ชื่อว่า demo encrypt นะครับจะเห็นได้ว่าส่วนแรกเนี่ยก็จะมีตัว demo encrypt นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยครับก็จะเป็นหัวข้อของโปรเจกต์เรานั่นเองนะครับ ตรงนี้ผมขออนุญาตเปลี่ยนนะครับ ให้เป็นภาษาไทยนิดนึงนะครับ โอเคครับ เราก็ทำการกำหนดหัวข้อให้มันนะครับ ว่าตรงนี้จะเป็น document ของตัวโปรแกรมที่เป็นเข้ารหัสอย่างง่ายด้วยวิธีการ shift cipher นะครับ โอเค เมื่อเราทำการใส่หัวข้อให้มันแล้วนะครับ วิธีที่จะใช้ AI ในการช่วยทำ document นะครับ เราก็สามารถกด Ctrl Enter ได้นะครับ เพื่อที่จะดูว่า solution ต่างๆ เวลาที่เขาเขียน Document เกี่ยวกับตัวโปรเจกต์นี้นะครับ มันจะมีประมาณไหนได้บ้างนะครับ ตรงนี้ก็จะใช้เวลารอสักครู่นะครับ โอเค จะเห็นได้ว่าตอนนี้นะครับก็จะมีคำแนะนำเยอะแยะมากมายนะครับ ในการเขียน Document นะครับ เมื่อเราเห็นตัวคำแนะนำต่างๆ ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเขียนในส่วนที่เป็นของเราต่อนะครับ หลังจากนี้นะครับก็จะเป็นใส่ตัวเครื่องหมาย sharp นะครับ ซึ่งเป็นตัวหัวข้อนะครับให้มันนะครับ ตรงนี้เป็นโปรแกรมเข้ารหัสข้อความอย่างง่ายนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นวิธีการในการใช้งานนะครับ โอเค แล้วก็กด Ctrl Enter เข้าไปอีกครั้งนะครับ ดูว่ามันแนะนำอะไรมาให้เราบ้างนะครับ โอเคครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่มันแนะนำมาให้เรานะครับ ถ้าเกิดว่าเราโอเคกับ solution ไหนนะครับ เราก็สามารถกด accept เข้าไปได้เลยนะครับ สมมุติว่าผมโอเคกับอันนี้ผมก็สามารถกด accept solution เข้าไปได้นะครับ โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนเค้าโครงที่เป็นตัว markdown นะครับ ซึ่งวิธีการดู preview markdown หรือว่าดูว่าพอมันเขียนมาเสร็จแล้วครับ มันเป็นหน้าตายังไงเนี่ย เราสามารถกด Ctrl Shift V ได้นะครับ มันก็เห็นหน้าตา preview ตัว markdown นะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับ มันก็อาจจะดูยังไม่สวยงามนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำการปรับไปทีละส่วนนะครับ ตรงนี้เราเอาออกก่อนครับ ในส่วนของที่เป็น sharp โอเค แล้วก็กด save นะครับ แล้วก็ลองดู preview ใหม่นะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันเริ่มมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งวิธีการใช้งานตัวโปรแกรมของเรานะครับ เราก็ไปดูที่โปรแกรมของเรานะครับว่ามันทำอะไรบ้างนะครับ ส่วนแรกเนี่ยมันทำการรับ string เข้ามาก่อนใช่ไหมครับ ก็คือ รับค่า string นะครับ รับค่าข้อความนะครับ แล้วก็ลองกด enter ดูนะครับ ก็คือเราค่อยๆพิมพ์ไปให้บริบทมันไปนะครับ แล้วก็กด enter ดูในส่วนของที่มันแนะนำมาให้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ ในการดูว่าเอ๊ะปกติแล้วเนี่ยเขาเขียนกันแบบไหนประมาณไหน ใช้คำยังไงบ้างนั่นเองนะครับ โอเค เราเขียนว่ารับข้อความนะครับ โอเค ตรงนี้เขาก็เขียนว่ารับข้อความที่ต้องการเข้ารหัสนะครับ แล้วส่วน step ที่2เนี่ยก็คือรับจำนวนอักษรที่ต้องการเลื่อนนะครับ แล้วก็แสดงผลลัพธ์ เอ้ย อันนี้มันตรงกับเรา แล้วก็กด accept solution มานะครับ แล้วเราก็เคลียร์ในส่วนที่มันไม่ถูกต้องออกไปนะครับ
A few moments later.
โอเคครับ จะเห็นได้ว่าตอนที่เราทำการใส่วิธีการใช้งานเข้าไปนะครับ มันก็จะ generate ออกมานะครับ แต่ว่าส่วนอื่นเนี่ยที่มัน generate ออกมาเนี่ยมันอาจจะดูไม่เรียบร้อยเขียนไม่ค่อยสวยนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกครับมันก็คือ AI ครับ เราก็ต้องใส่บริบทต่อๆไปให้มันนะครับ ซึ่งในส่วนนี้นะครับเราก็จะสามารถทำการไฮไลท์โค้ดได้นะครับ โดยใช้ตัวนี้นะครับ สัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เราบอกว่ามันเป็น bat นะครับ เป็นคำสั่ง bat โอเค เราก็ใส่เข้าไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ในส่วนของตัวอย่างนี้เราก็มาดูด้านขวามืออีกครั้งนะครับ จะเห็นได้ว่ามี solution มากมายนะครับ ก็คือ enter string เข้ามานะครับ แล้วก็ enter shift นะครับ โอเค การทำงานของตัวโค้ดเราเนี่ยก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็คือ enter string เข้ามานะครับ แล้วก็ shift โอเค แล้วมันก็จะทำการแสดง encrypt ตัว string ออกมานะครับ ตรงนี้เหมือนไหมโอเค อันนี้คล้ายๆกันนะครับ แล้วก็กด accept มานะครับ อันนี้เหมือนมันเกินมา เราลบออกไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้นอกจากเป็น result นะครับ เราก็ copy มาในส่วนที่เป็นของเรานะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็มีตัวอย่างแล้วมีอะไรต่อครับ เดี๋ยวนะ ผมขอแก้ในส่วนของตรงนี้นิดนึงครับ อันนี้มันเป็นหัวข้อหลักนะครับ หัวข้อโปรเจกต์ตรงนี้ผมขอเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ ให้เป็นหัวข้อรองนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ 1 ก็จะเป็นการรับค่าข้อความที่ต้องการเข้ารหัสมานะครับ ส่วนที่2นะครับก็จะเป็นการรับค่าจำนวนตัวอักษรที่ต้องการเลื่อนนะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับก็คือแสดงผลนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปภาพตัวอย่างนะครับ โอเค แล้วเราลืมไปอีกอย่างนึงครับ ส่วนในการติดตั้งนะครับ เวลาใช้งานตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการรันโปรแกรมนะครับ โอเค การรันโปรแกรมตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นคำสั่ง bat เหมือนกันนะครับ แล้วก็กด หลังจากนั้นตรงนี้เราก็จะใช้เป็นคำสั่ง Python นะครับ แล้วก็ตามด้วยไฟล์ที่ชื่อว่า main.py นะครับเราก็จะได้ตัวอย่างตัว Document แบบย่อๆมาแล้วนะครับ กด Save นะครับ แล้วลองกด Ctrl Shift V นะครับ เพื่อที่จะดู Preview นะครับ นี่ครับก็เป็นหน้าตาตัว Document แบบง่ายๆของเรานะครับ ที่ใช้ในการ สร้างขึ้นมานะครับ จากตัวไฟล์ Markdown นะครับ แล้วก็มีเจ้าตัว Github Copilot นะครับ คอยช่วยเรานั่นเองนะครับ ในการเขียน Document ให้มันง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ โอเคครับ เมื่อเรามีตัวอย่างแล้วนะครับ เราก็มาอธิบายนิดนึงครับว่าตัวโปรเจกต์นี้นะครับ มันทำอะไรบ้างนะครับ เราก็บอกว่าเนี้ยมันมีการเข้ารหัสนะ แล้วเราก็มาอธิบายตรงนี้นะครับว่า ตัวฟังก์ชันของเราเนี่ยมันทำงานยังไงบ้างนะครับ ตรงนี้เราก็จะใช้ความสามารถพิเศษของตัว Github Copilot Lab นะครับในการช่วยเรานะครับ โดยการที่มาตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีตัว GitHub Copilot หรือ GitHub Copilot Lab นะครับ ให้มาที่ extension ก่อนนะครับ แล้วก็ค้นหานะครับเป็น GitHub Copilot นะครับ โอเค ตัวแรกเป็น GitHub Copilot นะครับ ให้เราทำการติดตั้งตัว GitHub Copilot ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ล็อกอินกับตัว GitHub ของเรานะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็จะมีอีกตัว extension หนึ่งนะครับ ก็คือตัว GitHub Copilot Lab นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวที่ใช้ในการอธิบายโค้ดแล้วก็แปลงโค้ดจากภาษาหนึ่งไปเป็นอีกภาษาหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มใช้ตัว GitHub Copilot Lab กันเลยนะครับ วิธีการใช้งานก็ง่ายมากๆนะครับ เพียงแค่เรามาที่ตัว GitHub Copilot Lab Extension นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ให้เราไปที่ตัวไฟล์โค้ดของเรานะครับ มาที่ไฟล์โค้ดแล้วก็เลือกฟังก์ชันที่เราต้องการที่จะให้มันอธิบายนะครับ หลังจากนั้นมาที่ GitHub Copilot Lab อีกครั้งนะครับ จะเห็นได้ว่าตรงนี้นะครับ ก็จะมีโค้ดที่เราเนี่ยได้ทำการไฮไลท์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเห็นว่าตรงนี้มีส่วนที่เป็น explain code นะครับ หรือว่าอธิบายโค้ดนะครับ เราก็ลองกด Ask Copilot ได้เลยนะครับ แล้วก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ มันก็จะทำการ generate มาให้ว่า เฮ้ยโค้ดแต่ละบรรทัดเนี่ยมันหมายความว่ายังไงนะครับ ซึ่งเราก็มาทำการรีวิวดูว่า สิ่งที่มันอธิบายมาให้เนี่ยมันถูกหรือมันผิดนะครับ ถ้าเกิดว่าถูกนะครับ เราก็สามารถ กดเกรดให้มันได้นะครับ นี้จะเป็นเหมือนตัวที่เราไปคอยช่วยมันนะครับ ให้ทำการ train ว่าถ้ามันทำนายมาอย่างนี้นะครับ มันถูกหรือไม่ถูกนะครับ หรือว่ามันไม่มีประโยชน์เลยนะครับ เราก็สามารถช่วยเขา train ตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งต้องบอกว่า extension ตัวนี้นะครับ อยู่ในช่วงทดลองใช้นะครับ มันก็จะอาจจะมีในส่วนที่แบบถูกบ้างไม่ถูกบ้างนั่นเองนะครับ เราก็สามารถกดช่วย train ให้เขาได้นะครับ โอเค ตรงนี้ และอีกเทคนิคเด็ดๆนะครับ ก็คือมันสามารถใช้เป็นภาษาไทยได้ครับ วิธีการใช้งานก็ง่ายมากๆนะครับ ให้เรามาที่ Advanced ตรงนี้นะครับ จะเห็นตัว prompt ตรงนี้นะครับ prompt นะครับก็จะเป็นส่วนที่เราสามารถใส่บริบทเข้าไปได้นะครับ ว่าให้มันอธิบายมาในรูปแบบไหนเป็นประมาณไหนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอใส่ตรงนี้ โอเคครับ นี่คือ prompt ที่ผมใส่เข้าไปนะครับ ผมบอกว่านี่คือคำอธิบายโค้ดด้านบนใส่ไปแค่นี้เองครับ แล้วก็ลองกด Ask Copilot อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันสามารถอธิบายเป็นภาษาไทยได้ด้วยครับทุกคน นี่ครับ เดี๋ยวเราก็มาลองเช็คดูว่าสิ่งที่มันอธิบายมาเนี่ยถูกต้องหรือเปล่านะครับ มันบอกว่าบรรทัดแรกนะครับ ก็คือเป็นการกำหนดฟังก์ชันที่ชื่อว่า Encrypt นะครับ โดยการรับตัว string แล้วก็ shift เข้ามานะครับ ก็คือบรรทัดนี้นี่เองนะครับ แล้วก็โอ้โห อันนี้เป็นข้อระวังอีกอย่างหนึ่งนะครับ เมื่อเรา ask Copilot ไปแล้วเนี่ย เราอย่าไปไฮไลท์เพิ่มนะครับ มันก็จะหายไปนะครับ ซึ่งเราก็ต้องทำการ ask Copilot อีกรอบหนึ่งนะครับ เอาใหม่ครับ แต่เวลาที่เรากดถาม Copilot ไปอีกรอบหนึ่งนะครับ มันก็อาจจะอธิบายในรูปแบบของคำที่แตกต่างกันไปนะครับ แต่ความหมายเนี่ยยังคงคล้ายๆเหมือนเดิมนะครับ ด้วยความที่มันเป็น AI นะครับ ตรงนี้จะเห็นได้ว่าตัว string มันบอกว่าคือตัวแปรที่เก็บข้อความมานะครับ แล้วก็ตัว shift เป็นเก็บตัวเลขในการเลื่อนตัวอักษรนะครับ ตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่ามันได้ทำการอธิบายโค้ดที่เราไฮไลท์มานั่นเองครับ ต่อมานะครับอีกฟีเจอร์ตัวหนึ่งนะครับที่มันมีให้นะครับก็คือมันสามารถแปลงโค้ดนะครับจากภาษาหนึ่งไปเป็นอีกภาษาหนึ่งได้ครับ ก็คือตอนนี้เนี่ยเราเขียนด้วย Python ใช่ไหมครับ ต่อมาเราอยากให้มันแปลงเป็น JavaScript หรือว่าตัวภาษา Go เนี่ยสามารถทำได้ยังไงนะครับ ให้เรามาดูตรงด้านล่างนะครับ ในส่วนที่เป็น language translation นะครับเราก็กดเลือกภาษานะครับจะเห็นได้ว่ามีหลากหลายภาษามากมายนะครับ ในที่นี้ผมอยากเขียนเป็น Go ในส่วนของ syntax ตัวฟังก์ชันนี้นะครับ ผมก็เลื่อนหานะครับว่าเจ้า Go อยู่ไหนนะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับเราก็สามารถกด Ask Copilot ได้เลยนะครับ และเราก็จะเห็นได้ว่าตัว Copilot เนี่ยมันก็จะสามารถแสดงตัวฟังก์ชันที่อยู่ในรูปแบบของภาษา Go มาให้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะต้องไปทำการตรวจสอบดูนะครับว่ารูปแบบที่ AI ตัวนี้มันเอามาเสิร์ฟเราเนี่ยมันถูกหรือเปล่านะครับ มันสามารถใช้งานได้จริงไหมเราก็ต้องเอาไปลองรันดูก่อนนะครับ เมื่อเราได้ลองทำการไฮไลท์ในส่วนของฟังก์ชันที่เราต้องการอธิบายนะครับ แล้วก็กด Ask Copilot มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเช็คว่าฟังก์ชันนี้มันอธิบายถูกต้องแล้วนะครับ เราก็สามารถ Copy มาได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เอามาใส่ในส่วนของ Readme นะครับ แล้วก็วางไปได้เลย หลังจากนั้นเราก็ลองทำการ preview ดูนะครับ จะเห็นได้ว่าตอนนี้ Document ของเราเนี่ยก็ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ พอที่จะอ่านเข้าใจง่ายนะครับว่าโปรเจกต์นี้มันคืออะไร รันยังไง แล้วก็มีวิธีการใช้งาน แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆเนี่ยมันทำงานยังไงแล้วนั่นเองครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับในการใช้เครื่องมืออย่าง AI ที่เป็น GitHub Copilot และ GitHub Copilot Lab นะครับในการช่วยให้เหล่า Developer อย่างเราเนี่ยสามารถทำงานได้ไวขึ้น แล้วก็มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ และจากที่ผมได้ลองใช้งานมานะครับ เจ้า GitHub Copilot และ GitHub Copilot Lab นะครับ มันก็จะมีทั้งข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันไปนะครับ ข้อดีอย่างแรกนะครับ ผมคิดว่าตัวนี้ค่อนข้างที่จะเหมาะกับคนที่เคยเขียนโค้ดอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เข้าใจ logic ต่างๆ ในการเขียนโค้ดนะครับ เราก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์เพื่อดูว่าโค้ดประมาณนี้นะครับ หรือว่า logic ประมาณนี้นะครับ ต้องใช้โค้ดรูปแบบไหน มี syntax เป็นยังไงนะครับ ต้องประกาศอะไรมาบ้างนะครับ แล้วก็ในการตั้งชื่อตัวแปรเนี่ยเขาตั้งชื่อให้สื่อความหมายเป็นยังไงบ้างนะครับ และข้อเสียนะครับ ผมคิดว่าถ้าเกิดว่าใครเป็น developer ที่กำลังเรียนรู้ในการเขียนโปรแกรมนะครับ อาจจะไม่เหมาะในการที่จะเอาตัว Copilot ตัวนี้นะครับ มาใช้ในการเขียนโค้ดเพื่อจะดูเฉลยต่างๆ ได้โดยตรงนะครับ ตรงนี้มันจะทำให้เราเนี่ยไม่ได้หัดไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าการเขียนโปรแกรมเนี่ยก็จะเป็นการคิดเป็นลำดับเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ แล้วก็ ฝึกการแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองนะครับ ตรงนี้นะครับมันก็จะทำให้เราเนี่ยขาดในส่วนของการฝึกทักษะในการเขียนโปรแกรมไปได้นั่นเองนะครับ แต่ว่าเราก็สามารถใช้ส่วนนี้นะครับในการดูว่าโค้ดแต่ละส่วนนะครับมันหมายถึงอะไรเป็นเหมือนกับผู้ช่วยในการอธิบายเรานะครับ แต่ว่าเราก็ต้องไปตรวจสอบจาก Google อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อให้แน่ใจว่าข้อมูลที่เจ้า GitHub Copilot เนี่ยเอามาเสิร์ฟเราเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องนั่นเองนะครับ ซึ่งหากว่าใครยังไม่เคยใช้งานก็สามารถไปสมัครแบบ free trial ซึ่งเขาจะเปิดให้ใช้งานถึง 60 วันแบบฟรีๆกันเลยทีเดียวครับ ซึ่งหลังจากนั้นเขาก็จะคิดค่าบริการเราเป็นรายเดือนหรือว่ารายปีนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็จะอยู่ที่ 10 เหรียญต่อเดือน แล้วก็ 100 เหรียญต่อปีนั่นเองครับ สุดท้ายนะครับผมก็ขอบอกว่าตัวนี้มันก็เป็นแค่เครื่องมือตัวหนึ่งนั่นเองนะครับ แล้วมันจะใช้ได้ดีหรือไม่ดียังไง มันก็ขึ้นอยู่กับวิธีการใช้งานของเรานั่นเองครับ และถ้าคุณชอบวิดีโอแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทาง borntoDev อย่างเราได้ทำคลิปดีๆ มีสาระแบบนี้ออกมากันอีกนะครับ และในวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบายครับ